6 โมง 6 โมง 30 ลูกค้ามาถึงแล้วนะครับ ของน้องไม้น้องไม้พี่น้องไม้ก็จะเป็นน้องลือชัยนั่นเองก็ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อิซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของอิซูซุคิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพุธที่ 4 พฤษภาคม พศ 2565 นี่พี่ต่ายจะมีปล่อย 1 คันนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ไกลๆตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็นเจ้าของรถเขานั่นเอง ซึ่งเขามารอรถเขาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปถ่ายกันแป๊บหนึ่งเพราะว่ามี FC อยากดูนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาลูกค้าไหว้เจ้าที่ถ่ายรูปที่รถรอ แล้วพอน้องธุรการมาปุ๊บก็ทำเรื่องขายลูกค้าจะได้รับรถโดยเร็วนั่นเองไปดูกันรีบๆนี่แล้วก็จะเป็นคันนี้นี่เองที่พี่ต่ายจะปล่อยในวันนี้นะครับ แล้วก็เป็น FC ที่เรียกได้ว่าแนะนำต่อๆกันมานะจากสุรินทร์นะก็เป็นน้องไม้น้องไม้ปุ๊บก็จะเป็นของคุณน้องลือชัยนะเอ๊ะเป็นคุณน้องหรือคุณพี่ยังไม่ได้ดูบัตรประชาชนเลย นะครับโดยรถรุ่นนี้นะลูกค้าก็ค่อนข้างจะใช้เวลาจองพอสมควรนะเพราะมันเป็นตัวพิเศษ อุปกรณ์ตกแต่งไม่ว่าพวก sport bar พวกอะไรบางทีมันก็มีชิ้นส่วนไม่ครบมันก็ประกอบไม่ได้นะครับรุ่นนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด X Series นั่นเองสีขาวที่เราเห็นนะครับเป็นขาวมุกโดโรไมต์นี่เขาจะมีสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงนะ แสดงถึงสัญลักษณ์ 1000X ของเขาซึ่งราคาค่าตัวของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงอะไรเลยแค่ 949,000 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่ามันคุ้มนะได้กระจังหน้ามาด้วย กระจังหน้าเนี่ยโอ้มันต้องบอกว่ามันดูทรงสปอร์ตมากๆเลยกระจังหน้าสี two-tone นะครับมันเป็นสีดำกับสีแดง ซึ่งดำตัดแดงทีไรโอ้มันดูสปอร์ตทุกทีเลย โลโก้ของ Isuzu นะครับแตกต่างจากรุ่นอื่นโดยสิ้นเชิงของอื่นโครเมียมและไม่เท่าไหร่ของฉันนี่กระจังหน้าสีแดงก็เจียจะนับกันไปนะ ส่วนไฟหน้าของเขานี่พรีเมียมสุดๆนะครับจัดมาเลยไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าไปนะครับซึ่งไฟหน้าตัวนี้นะครับมันสามารถปรับระดับได้มากถึง 4 ระดับ แล้วก็มันใช้หลอด LED มีเลนส์โปรเจคเตอร์ช่วยควบคุมทิศทางของแสงให้นะไฟ LED เขาเรียกว่าไฟ daylight มีมาให้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวอยู่ด้านบน เปิดใช้ทุกครั้งเวลาที่เราจะเลี้ยวนะ แล้วก็ไฟตัดหมอก อันนี้ไม่มีธุระอะไรก็ไม่ต้องไปเปิดมันนะครับ ยกเว้นมันวิกฤตจริงๆนะครับ สถานการณ์ข้างหน้ามันเลวร้ายมองไม่เห็นอะไรเงี้ยไฟตัดหมอกตัวนี้มันเป็น LED นะมันเพิ่มความสว่างได้แบบโอ้โห เห็นได้ชัดเจนมากๆ เพราะฉะนั้นก็เปิดใช้เท่าที่จำเป็น ตัวที่เราเห็นกำลังตัวนี้วนอยู่ไฟตัดหมอกนั่นแหละนะครับแล้วก็ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะมันก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษของมัน ซึ่งเราจะรู้จักกันในชื่อของเจ้าตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้านั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว X Series มีมาให้ แต่ว่ารุ่นอื่นไม่มีนะ ระบบความปลอดภัยของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่า 949,000 บาทเนี่ยเอามาเลยนะครับ ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัย 3 จุด 5 ที่นั่ง แล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน โอ้โห ที่กำลังดูๆที่กำลังขยับขยับเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเจ้าตัว sport bar ซึ่งจะมีเฉพาะตัว X Series เท่านั้น แล้วก็ตัว Max ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็น Max ใหม่ของลาย 2022 ใครที่ตั้งใจจะเปลี่ยนแม็กมาเจอเจ้าคันนี้จบเลยนะครับ เพราะแม็กมันสวยลงตัวจากโรงงาน บันไดข้างมันก็มีมาให้อยู่แล้วนะ โอ้ก็แสดงความดีใจกับคุณน้องลือชัยด้วยนะที่ได้มานั่งรอดูรถตัวเองถ่ายนะ <laughs> ลูกค้ามาถึงนั่งรอก่อนให้ถ่ายก่อน ตัวยางที่ให้มานะครับ อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแค่แว็กให้มันเงาแค่นั้นเอง เจ้ายางตัวนี้นะครับ เป็นยาง Bridgestone เบอร์ยางที่มันใช้นะครับ มาตรฐานจากโรงงานนี่ก็จะเป็น 265 60 18 นั่นเอง แล้วก็มาตรฐานการเติมโรงงานก็จะอยู่ที่ 33 นั่นเอง เป็นยางเรเดียน ส่วนแม็กนะครับ ก็จะเป็นแม็กลายสปอร์ตใหม่ของปี 2022 มาน็อตล้อ 6 ตัววงกลมสีแดงนะครับ มันก็จะมีในส่วนของโลโก้ Isuzu สีแดงเช่นเดียวกัน ดิสเบรกขนาดใหญ่นะ อันนี้อีกหนึ่งระบบความปลอดภัยนะครับ กดจึกทีไรเนี่ยเบรกแบบสั่งได้เลย ทีนี้เรามาดูระบบการสะเทือนกันบ้าง ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับด้านหน้า โอ้ มันเหมือนรถเก๋งนะ มันมีสปริงเหมือนรถเก๋งเลย ถูกต้องครับ เพราะว่ามันจะเป็นเจ้าตัว coil spring นะครับ อิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อม coil spring เสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแกนนั่นเอง นิ่มนวลเหมือนรถเก๋งนะครับ แต่ว่ามีเชสซีขนาดใหญ่เหมือนเจ้าตัวรถปิกอัพนั่นเอง แข็งแรงทนทาน วงเลี้ยวตัวนี้เห็นมันตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย วงเลี้ยวมันแค่ 6.1 เมตรเท่านั้นนะ เรียกได้ว่า โอ้ ต่อให้ทางแคบขนาดไหนกลับรถเนี่ยรอบเดียวจบเลย ทีนี้เราไปดูกระจกมองข้างของมันกันบ้าง เจ้าตัว X Series คันนี้นะครับมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่เป็นสี two-tone ด้านบนมันจะเป็นสีขาวมุก ด้านล่างมันจะเป็นสีดำ มีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วย เรียกได้ว่าทาง Isuzu ของเราสนับสนุนการเปิดไฟเลี้ยวให้มันตะบี้ตะบันกันไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเปิดใช้เปิดใช้ เอาทีนี้เรามาดูในส่วนของสัญลักษณ์กันบ้าง ซึ่งตัวนี้จะมีมาเฉพาะเจ้าตัว X Series เท่านั้น ถูกต้องครับ เพราะว่ารุ่นอื่นมันก็จะเป็นอย่างอื่นไปนั่นเอง ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวใบปัดน้ำฝนแบบ built-in นั่นเอง ตัวนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวกันสาดเรียบร้อยนะโห เรียกได้ว่ามันเข้าชุดทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวมือจับของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีสวิตช์ที่สามารถ กดเปิดปิดประตูนะครับ โอ้ ไปตัดเล็บก่อนไว้วันนี้ <laughs> ขี้เหร่จริงนะครับ สามารถเปิดปิดประตูได้จากภายนอกนะครับ แต่ต้องมีรีโมทที่ตัวนะ แล้วก็ตัวจานรองมือเปิดที่มี D-Max นี้ก็จัดไปให้ รุ่นนี้มีสัญญาณการขโมยจากโรงงานมาให้นะครับ อย่าไปหางัดมันสุ่ม4สุ่ม5นะมันร้องเรียกเจ้าของนะจะบอกให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับชุด sport bar ที่พี่ต่ายชอบเนี่ยคือชอบมากๆเลย มันไล่ตั้งแต่ท้ายกระบะไปจนถึงด้านหน้าเนี่ย โอ้โห มันเข้าชุดมากๆนะ เป็น sport bar มีเฉพาะ X Series เท่านั้น แล้วก็ด้านบนมันก็จะมีการเว้าหลบไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วย เมื่อมันมีการบังแสงให้ไฟเบรกนะครับ เวลาที่เขาเบรกมันก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองที่เห็นเป็น ตะแกรงลวดไอ้นั่นมันเป็นไล่ฝ้ากระจกด้านหลัง แล้วก็สติกเกอร์มหามงคลนะครับงวดนี้ไม่สะท้อนแสงเนาะสติกเกอร์สะท้อนแสงมันหมดเอาแบบนี้ไปก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับตัวกระบะ liner นี้เป็นแท้จากโรงงานนะครับมีสัญลักษณ์ของ D-Max ซึ่งเป็นชื่อการตลาดโอ้ที่ทั่วโลกรู้จักกันนะครับถ้าชื่อของ D-Max เนี่ยก็ต้องเป็น Isuzu อย่างแน่นอน ก็ถูกต้องแหละถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นเขาจะเป็นอย่างอื่นนะแต่ว่าของ D-Max ยอมรับว่าเขาดังจริงๆอันนี้ก็มาดูกันนะครับในส่วนของไฟท้ายของเขามันเป็นไฟท้ายแบบรมดำแล้วก็หลอดที่ใช้มันเป็นหลอด LED ด้วยเรียกได้ว่าโอ้โหเปิดใช้เนี่ยมีทั้งความหรูและก็ความปลอดภัยด้วยเห็นได้ชัดเจนนะตัวกันชนท้ายนะครับตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มก่อนจะไปกันชนท้ายเดี๋ยวขอ ย้ายกลับไปด้านหน้านิดนึงมันก็จะมีเจ้าตัวชุดสเกิร์ตมาให้ด้วยนะซึ่งสเกิร์ตมันก็มีตั้งแต่หน้ามาถึงหลังเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราดูด้านท้ายโดยรวมกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โหว้าวมากเห็นไหมมันเข้าทรงกันหมดเลยกันชนท้าย sport bar โค้งมาไฟเบรกโอ้โหชอบชอบชอบรุ่นนี้ชอบแล้วก็ที่สำคัญมันจะมีเจ้าตัวสติกเกอร์ให้ด้วยเห็นไหมอันนี้มีเฉพาะ X Series นะแล้วก็มือจับของมันเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีตัวมือเปิดให้ด้วยตัวนี้ มันอาจจะมีรอยคราบนู่นคราบนี้นิดหนึ่งไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเช็ดเพิ่มอยู่แล้วอันนี้ที่ยังไม่อยากเช็ดให้เสร็จก็เดี๋ยวมันต้องเช็ดหลายรอบ ถ่ายเสร็จแล้วก็ค่อยไปเช็ดละกันไม่นานไม่นานนะครับน่าจะไม่เกิน 7 โมงก็เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็น ภายนอกโดยรวมหล่อๆออกมาที่นี่เดี๋ยวเราไปเชงเง้อดูภายในกันบ้างไปนี่นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราจะไปดูภายในรถสปอร์ตสัญชาติอิตาลีกันเอ้ยไม่ใช่นะครับมันเป็นรถสปอร์ตสัญชาติญี่ปุ่นแต่มันถูกประกอบที่ไทยนะทุกอย่างอะไรต่างๆคนไทยเป็นคนจัดการแต่ก็จะมีอะไรบางตัวที่เราต้องสั่งจากต่างประเทศแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะประกอบกันไป <laughs> เอาทีนี้เรามาดูภายในแผงประตูของเจ้าตัว X Series นะครับตัวนี้มันก็จะมีการบุนุ่มด้วยหนังสีดำมาให้แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงอันนี้ยังไม่ทันได้แว็กให้นะแล้วก็ตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าของมันเนี่ยจะเป็นสีดำเงาหรือว่าดำ piano black รวมถึงเจ้าดาบด้านข้างประตูด้วยมันก็จะเป็นสีดำนั่นเองดำเงาเลยแหละที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมีมาให้ลำโพงขนาดใหญ่โอ้ไซส์ของมันนี่เปิดที่บึ้มบัมบึ้มบัมโหมันมากๆเลยนะแล้วก็พูดถึงบึ้มบัมบึ้มบัมคิดถึงนักสันเขื่อน <laughs> กำลังดังไม่รู้เรื่องอะไรกันนะครับทีนี้เราตัดมาภายในห้องโดยสารของเขาสังเกตดูไหมว่าเฮ้ยห้องโดยสารของเจ้าตัว X Series คันนี้โอ้มันดูสปอร์ตมันดูโอ้เหมือนรถสปอร์ตเลยแล้วก็ภายในมันกว้างเหมือนรถเก๋งมากๆเลยทุกคนนั่นก็แสดงว่านอกจากเรานั่งคันนี้นะครับจะได้ความโอ่อ่าความภูมิใจของเราเนี่ยเรายังนั่งได้สะดวกสบายอยู่ด้วยนะครับอยากนั่ง ไขว่ห้างก็นั่งกันไปเอ้าเดี๋ยวไล่มาดูเลยแล้วกันยางปูพื้นเนี่ยตัวนี้มันก็จะมีเข้าชุดของมันนะตัวนี้เป็นของแท้ๆจากตีเพรสเลยนะทุกคนแล้วก็มันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวแอร์ด้านหลังเรียกได้ว่าตอนนี้หน้าร้อนแต่ว่าอุณหภูมิก็ยังเย็นแต่มันต้องมีสักวันที่มันร้อนซึ่งแอร์ด้านหลังตัวนี้มันช่วยได้มากๆเลยทีเดียวก็มันช่วยให้ผู้โดยสารด้านหลังเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นเอาจัดชุดพาให้มันดีก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันจะมีเจ้าตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้านหลังมาให้ด้วยแล้วก็เบาะของมันเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะหมอนรองศีรษะนะครับมีให้ทั้ง3ที่เลยอันนี้ให้ดูโอ้โหเขาเย็บแบบประณีตมากๆเลยทุกคนเรียกได้ว่าใครมาเจอเนี่ยก็อยากเป็นเจ้าของเจ้า X Series 4 ประตูคันนี้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ให้ดูนิดนึงนะครับผ้าบุหลังคาของมันจะมาในโทนสีดำนะครับเรียกได้ว่าสปอร์ตลงตัวมากๆรวมถึงเจ้าลำโพง surround sound มันก็ดำกลมกลืนกับเขาไปอีกไฟส่องเพดานนะ ไฟส่องความสว่างนะครับอยู่บนเพดานมี2จุดนะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูตรง แผงประตูด้านหน้ากันแผงประตูด้านหน้านะครับมันก็จะเหมือนด้านท้ายนั่นแหละแต่มันพิเศษตรงที่ว่าตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเนี่ยมันมีให้ทุกที่นั่งเลยมันมีให้ทุกบานเลยนะครับผู้ขับขี่เขาสามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลยแล้วก็มันสามารถพับกระจกด้วยไฟฟ้าได้แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรมีมาให้ลำโพงก็มีขนาดที่ใหญ่เหมือนกันนะแล้วทีนี้ก่อนเราจะขึ้นไปภายในห้องโดยสารมันก็จะมีบันไดให้เราเหยียบบันไดแล้วก็จับมือจับนะมือจับมันจะอยู่ตรงเสาเขาเรียกว่าเสา A หรือเสา B อะไรสักอย่างนี่แหละเอาเป็นว่าเสาประตูละกันนะครับแล้วก็ เหยียบโหนขึ้นไปภายในห้องโดยสาร แล้วก็จะมานั่งเจ้าตัวเบาะตัวนี้นะครับ มันเป็นเบาะทรงสปอร์ตซึ่งมีสัญลักษณ์ของความเป็นพัน X มีเฉพาะให้ X Series เท่านั้นนะครับ เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีแดงนะ หนังดำเดินด้วยด้ายสีแดง แล้วก็มีปีกด้านข้างนะครับที่ช่วยโอบกระชับร่างกายของผู้ขับขี่ให้มีความก็เรียกว่านั่งได้แบบกระชับ แล้วก็เบาะมันมีความนุ่มนวลด้วยเทคโนโลยีดูดซับแรงสั่นสะเทือนมากๆ แต่ว่าซับกลิ่นอะไรนี่ไม่นะเพราะฉะนั้น <laughs> ดูดซับแค่แรงสั่นสะเทือนอย่างเดียว อันนี้ มันก็จะเป็นตัวที่ปรับสูงต่ำนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวปรับเอนตัวเติมน้ำมันนะครับ ตัวนี้เด้อ ตัวนี้มันจะเป็นฝากระโปรง ตัวนี้เติมน้ำมันดีเซลตั้งแต่ B0 ถึง B20 กันเลยทีเดียว แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขานะครับ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมาด้วยโทนสีดำแดงนะครับ ปรับทิศทางได้มากถึง 4 ทิศทาง ด้านซ้ายก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงใช้ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ด้านขวาก็คือควบคุมความเร็วนั่นแหละ หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อเจ้า Cruise Control นะครับ มาตรวัดแบบ Super Vision นะครับ แสดงค่าต่างๆได้อย่างชัดเจนนั่นเอง ทีนี้เราไปดูบริเวณเจ้าแผงคอนโซลด้านหน้ากันบ้าง ก็จะมีการบุนุ่มด้วยหนังมาให้นะครับ แล้วก็จะมีการเดินด้วยด้ายแดงแถมกระดาษทิชชู่เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็หลายๆท่านก็อาจจะเฮ้ยหัวล้านแปะไว้ทำไมนะครับ อันนี้มันเพิ่งติดฟิล์มไปนะ มันต้องบางทีฟิล์มมันเหิบมันก็ต้องเอานี่ยัดไว้ก่อนนะครับ ให้มันอยู่ตัวแล้วเราค่อยดึงออก แล้วก็ด้านข้างนะครับ เห็นไหมเนี่ย มันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series นะ โอ้โห มันมีการเดินแบบตัวแดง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 ดำแดงดำเนี่ย โอ้โห ชอบมากๆเลย ระบบความบันเทิงจัดไปจอใหญ่ขนาด 5 นิ้ว มีกล้องมองหลังให้ รองรับสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Android หรือว่าตระกูล Android แล้วก็อะไรฮะ Apple CarPlay เอา iOS Android เอาตัวนี้นะครับระบบความปลอดไม่ใช่ระบบความปลอดภัยสิไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับระบบทำความเย็นของมันก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวแอร์ที่ออกแบบให้มีความหรูหราและเรื่องความปลอดภัยมันก็ปลอดภัยจริงแหละเพราะว่ามันมีเจ้าตัวฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ตัวเกียร์นะครับออกแบบให้มีความสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหรามากๆเลยฐานเกียร์มันก็จะเป็นสีดำเงานะแล้วก็ปุ่มเกียร์มันออกแบบมีความสั้นด้วยความสั้นของมันเนี่ยเราจึงนะครับเข้าเกียร์ได้ง่ายแม่นยำแล้วก็รวดเร็วมันมาพร้อมแผนผังที่บอกตำแหน่งเกียร์ได้แบบโอ้โหเราเข้าแบบไม่ต้องกลัวหลงเลยทีเดียวห้องเกียร์ถอยหลังนะมันก็แยกไปต่างหากของมันเลยนะไม่ต้องมาอยู่ทับซ้อนกับคนอื่นเขาโอ้ที่นั่งของผู้โดยสารให้ดูนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวจะน้อยใจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยสปอร์ตนะครับเหมือนที่นั่งผู้ขับขี่นั่นแหละกุญแจมาแบบกุญแจ push start ซึ่งวันนี้มันสามารถสตาร์ทได้เพราะมันตรงกับวันพุธนั่นเองเวลาสตาร์ทนะครับ ให้เราเหยียบคลัตช์แล้วก็กดตรงนี้อ่ะไปโม้เกินไปแล้วเดี๋ยวลูกค้านั่งรอทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าตัวเครื่องยนต์กันว่ามันใช้เครื่องยนต์ตัวไหนกันไปดูกัน เครื่องยนต์ของมันเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.9 ใน generation ที่ 2 แล้วนะครับ มีขนาดที่ 1,900 ซีซี ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดถึง 350 นิวตันเมตร มีเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับ ที่ช่วยตอบสนองอัตราการเร่ง หรือว่าเราต้องการแรงม้าแรงบิดคือมันทำได้ดีมากๆ และที่สำคัญนะครับในภาวะเช่นนี้น้ำมันดีเซลราคาก็กำลังปรับพุ่งนะครับขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับเจ้าตัวเครื่อง 1.9 นี่มันตอบโจทย์มากๆเพราะมันประหยัดน้ำมันนะเครื่องมันเล็กมันประหยัดน้ำมันแล้วก็ที่สำคัญมันประหยัดภาษีด้วยเพราะว่าตัวนี้นะครับภาษีจะอยู่เพียงแค่ปีละ 2,495 บาทนั่นเองเห็นไหม จบปิงอ่ะโอเค ตอนนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะเอารถไปเช็ดต่อนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ลูกค้ามารอไงมัน